สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนเบตงนะครับ บ่อน้ำร้อนเบตง นักท่องเที่ยวมาแช่ขานะ แช่เท้านะ แช่เท้าบ่อน้ำร้อนนะครับ ก็ เพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พันพันดี Channel ด้วยนะครับ นะครับบ่อน้ำร้อนเบตงเนาะจอดรออยู่ จอดรออยู่ เมื่อเช้านี้ อพอเข้าไปมาเลแล้ว Wi-Fi มันตัดเนาะ Wi-Fi มันตัดลืมไป ลืมไปครับ ลืมลงก่อนนะ พอเข้าไปมาเลปุ๊บ Wi-Fi มันตัด ก็เลย ตอนนี้ยังยังไม่มาเลยนะครับ เลยผมไลฟ์สดไม่ได้นะ อืม hotspot เลยเปิดไม่ได้เลย ไม่รู้ทำไมครับ อืม ก็เดี๋ยวนั่งรถกลับเข้าเมืองด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนั่งรถกลับเข้าเมืองด้วยกันรอนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวก็เดินมาแล้วครับเท่าแก่เท่าแก่เดินมาแล้วนะ เท่าแก่เดินมาแล้ว เดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนเดี๋ยว รอดูว่าเท่าแก่ว่าไงนะ อ่าเหมียวเดินมานะครับ เห็นไหมครับ
ต้องไปนาหลังคามุงจาก
กระท่อมปลายนา
ก็นั่นแหละหลังคามุงจาก
สวัสดี
ก็ปลายนาหลังคามุงจาก
กรรมการทุกท่านนะครับ
ข้างหลังโรงแรมหรือหรือว่า
อยู่
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ตรงไหนอ่ะ
ตรงมาไปก็ได้
เหรอ ไม่ ให้บางเป็นจอดทิ้งเราไว้หน้าตลาดสดก็ได้
วันนี้เหรอ
จ้ะ
ได้ ก็ไม่ไกลจากโรงแรม
จ้ะ
ประมาณผมว่าประมาณห้านาทีจากโรงแรมมาตลาดสด
อ่าแล้วเดี๋ยวเดินกลับ
อืม จะซื้ออะไรเอ่ยซื้อโชกุนเหรอ
ไม่ไม่ตะกี้นั่ง นั่งแช่น้ำด้วยกันก็บอกว่าที่หน้าตลาดอ่ะ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เบตงอร่อย
หน้าตลาดข้าวมันไก่เบตงอร่อย
เออ
อ่าโอเคได้ได้ได้
เขาแนะนำเขาบอกอร่อย
เดี๋ยวจะหาดูให้
เออก็เลยอยากไปลอง
อืม แต่ป่านนี้มันจะมีอีกไหมอ่ะ
เขาบอกขาย
ไปถึงสองทุ่ม
ขายถึงเย็นเออขายถึงสองทุ่มเขาบอก
หน้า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 ไหนหน้าตลาดสดอ่ะ
จ้า
ของคนพุทธหรือคนอิสลาม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ได้ลืมถาม
ไม่ผมกำลังผมรู้ว่าตลาดสดอยู่ตรงไหน
ลืมถาม
แต่ผมกำลังนึกว่า จุดไหนตรงไหนที่มันขายเอ่อไอ้ข้าวมันไก่เนี่ย
อ่า
จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งแต่ป่านนี้มันปิดแล้วแหละ
เลย
ที่ว่าเป็นข้าวข้าวมันไก่เบตงอ่ะนะ
จ้า
แต่ป่านนี้มันจะเปิดเช้าเช้าอ่ะ
เออ
ประมาณเจ็ดแปดโมงนี่มันเปิด
เออ
แต่ว่าข้างตลาดสดเนี่ย ผมยังนึกอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรบางทีเดี๋ยวจะไปก็ถามดู
จ้า
เพราะว่าเราเรา ก็ ไม่รู้จริงอ่ะ
จ้า
อืม
จอดกินทุเรียน
ผล ผลไม้
ชาเราะปะไต นี่แถวนี้มัน โอ้ลูกยังเล็กพันธุ์ยุคนี้
นั่นน่ะสิงหากันยาอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ นี่เชือกใหม่เชือกยังใหม่อยู่เลย
ชุด ชุดนี้ชุดสิงหากันยานะ
ใช่
ลูกใหญ่ก็มีแล้ว
ลูกใหญ่มันก็มีลูกหลงมั่งนะธรรมดา พรุ่งนี้ตื่นเช้าหน่อยนะ
จ้า
ตีสี่ครึ่งล้อหมุนเนาะ
ตีสี่ครึ่งเนาะ
ครับ แต่สักตีสี่ตีแล้วแต่อาบน้ำอะไรต่างๆไง
จ้า จ้า
แล้วจะลงตลาดสดกี่คนล่ะ
ก็ลงหมดนะ
ลงหมดใช่ไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวผมจะชี้บอกโรงแรมให้ว่าจะไปทางไหน
จ้า
โรงแรมผมรู้
อ่าโอเค
ทีนี้อย่างนี้ดีกว่าเราต้องหาร้านข้าวไอ้ไอ้ไก่เบตงให้เจอถ้าไม่เจอค่อยไปภัตตาคารอะไรนะคารเข้าคารออก
มาตรการใต้เย็นมีแน่ จะกินใช่ไหมหรือว่าจะซื้อกลับ
จะกินฮะ
กินนะกิน
แล้วจะกินผมแนะนำไปที่ ใต้เย็นเลยดีกว่าชัดเจน
กินมันจะวันมันจะวันไปป่ะ
มันจะเร็วไปหรือเปล่า
จะเร็วไปซื้อกลับกินพี่อ้อม
อ่า ก็แล้วแต่
สี่โมงครึ่งอะนะ
หรือจะนั่งโรแมนติก
ตอนนี้สี่โมงสิบห้าสี่
พลาสติก
ไม่อ๋อเขา
โมงครึ่ง
อ่าอ่า
จะกินเขาจะกินลมชมวิว
อ่า
ปล่อยเขา
ดูสาวยะลาคนไหนเดินไปเดินมาสวย
เออ
ไอ้ไอ้ที่สวยมันไม่เดินไปเดินมาหรอครับเฮีย
เราก็วิจารณ์ไง
อ่าไอ้ที่เดินไปเดินมานั่นสาว
พอเดินไปเดินมาอ๋อนี่มีผัวแล้ว
อ่า
ค่อยมีผัวแล้ว
ค่อยมีผัวแล้วเด้อ เพราะว่าถ้าสวยๆผัวมันเรียกกลับบ้านหัวทีด้วย
หัวแรง
มึงจะไปแลดที่ไหนวะ
ไม่เหลือมาเดินแล้ว
ใช่ไหมไม่ทันแล้ว แต่ถ้าเกิดแปลกๆนิดหน่อยมึงไปเถอะมึงจะไปไหน เขียวพอดี มันยังมาแล้ว
มันยังจะแทรกเลยนะไอ้
อืม
นั่นน่ะสิทั้งทั้ง
ไอ้คนเดี๋ยวนี้
ทั้งทั้งที่รู้ว่ารถข้างหน้ามา
เออ เดี๋ยวนี้แปลกจริง
เจ้าถิ่นนะ
อืม
ต้องหลบ
เจ้าถิ่นอยู่แล้วอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต้องหลบให้เขา
หลบได้ไงหลบแล้วก็ลงคูอ่ะ อ๋อมีที่ถ่ายรูปไหมโอเคไปตรง
โต
เดี๋ยวผ่านเนี่ยแวะถ้าจะแวะก็แวะทำไมแวะก็ยาวไปเลย
เออ ถ่ายรูป
ช้าหน่อยที่โอเคไปตรง
สามกิโลร้อย
ฮะ
มังคุด
มังคุดอ่ะ มังคุดเอาแน่ไม่ได้
ทำไม
มันอยู่ข้างใน
อ๋อ มังคุดใช่ไหม
มังคุด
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 ถ่ายไหม
แวะก่อน เปิดกระจกหน่อยเปิดกระจกหน่อย
ครับ
จะแวะถ่ายรูปไหมตรงนี้ซ้ายมือ หรือว่าจะถ่ายบนรถหรือว่าไม่เอา
ไป
ไปถ่ายโรงแรม
ดูแล้วไฟหมดแล้วดูแล้วทาง
ถ่ายอะไรอ่ะ
ก็ ก็ที่เราถ่ายตอนนั้นไง
ที่เดิม อ๋อเวตรงโอเค
ใช่ใช่
อืม
ไปป่ะตาเล็ก
ถ่ายไหม
อะ
ไปไป
ไปไปเขาไม่เอา
เออไปเถอะไปก็บอก
ไปเลย
เออ
อ่าไปเถอะ
ไอ้ที่ไปเถอะคือไม่ถ่าย
แสดงไฟ ใช่แสดงไฟแบตหมดแล้ว
<laughs>
ต้องกลับไปชาร์จใหม่
ใช่ ใช่มันหมดตั้งนานแล้วตั้งแต่ข้างบนแล้ว
อ่า มันหมดตั้งแต่เอาโมง
แล้วแต่พี่อาลีนั่งนั่นแหละแล้วจัดขึ้นไปน่ะ
นั่นแหละตรงนั้นสูงใช่ไหม
โอ้โห
มันแบตหมดพอดีแบตมันหมดจะหมดตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
มุดลอด ถ้ำ
เราขึ้นไปหน่อยหายไม่รู้อยู่ไหนถอยกลับ
ก็ขึ้นไปยันสุดแหละ
ถอยหลังกลับ
ไปถึงแล้วก็เลยขึ้นเลย
ถ้า ถ้าผมไม่ไม่เลี้ยวเบอร์หนึ่งไปเลี้ยวเบอร์สองสามสี่เอาไปออกไหน
ออกไม่ได้ตัน
ตันอ่ะแต่มันมืดด้วยไม่อยากออกไม่ได้หรอก
ไม่รู้ตันหรือไปป่ามืด
เออไม่ตื้อเลย
มืดจะตื้อเลย
ไม่เบอร์สองมันจะมืดตึ๊บแต่เบอร์สามสี่ห้า
เออ
ไม่รู้จะรู้ได้เปล่าแต่มันมองแล้วมันไม่มีไฟมันมันพอสว่างแต่แต่ไม่เอาเขาบอกให้ไปหนึ่งอย่างเดียวก็
พันได้น้ำมันถังเหรอ
สองถัง
หนึ่งอย่าง
เขาบอกให้ดูหนึ่ง
ฮะ
สองถัง
อย่างเดียวเลยนะให้ไปทางหนึ่ง
เติมเลย
พอออกมามีแต่ป่าหายออกไหนวะเนี่ยคุณ
อย่างเดียว
เอ
<laughs> ออกแล้วจะซ้ายหรือขวาดี
อ มันมีซ้ายกับขวาเออแน่ก็ตกใจอ่ะยังไงมันต้องคนเราลงมันต้องมีไอ้ทางจับบันไดนี่ก็ลงซ้ายไอ้ขวาเลย
เนี่ยหมอนทอง
เพราะยังไงอีทางนั้นมันไม่มีบันไดลงนะทางนี้มันมีที่จับมือ
ซ้ายมีบันไดไต่ขึ้นไปไม่รู้
คิดว่าจะต้องเป็น
วีอยู่ไหนแล้ววี
ไปไหน
ไปไหนไม่รู้
วีกลับ
ตอนแรก
ไป
ไปด้วยเด้อ
ก็ตกใจไปไหนวะเนี่ยมีทางแยก
ลาน
เอาออกมาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
คุยแกก็ไม่บอก
ไปลาน
ก็เลยมี บันไดมือจับอย่างที่เราขึ้นนั่นแหละแล้วคิดว่าตรงตรงนี้แน่นอน
อะไรเก็บของแล้วยังไม่ถึงที ตายแล้ว
แล้วพอดีเศษน้ำไหลมาลงตรงนั้นไง
คนแก่อย่างนี้แหละ คนแก่เขาต้องเตรียมก่อนเดี๋ยวลืม
ก็เลยไม่รู้อะไรก็ตามน้ำอย่างเดียว
เขียนนั่น
ต้องจดอ่ะ
นี่มีงานอะไรกันเนี่ย
ไม่จดลืมอ่ะ
เช้าเลย
งาน
งาน
งานเด็กของเด็กๆเด็กมีสนามเด็กๆป่ะ
วัด
อ๋อมีงาน
โอ้เนี่ยของกินเพียบเนี่ย
นี่เครื่องเล่นเพียบ
เออ
จัดงานอะไร
งานเหมือนกับอะไรก็เรียกอะไรอ่ะ
เบตงโอเคเลยเนี่ย
ตลาดนัด
ตลาดนัดเหรอเนี่ยบานเลยว่าขายของ
ใช่
เห็นนั่งมอเตอร์ไซค์มาเลย
ไม่นั่นน่าเกลียดอะไรเนี่ยขนมเบื้องเนี่ย
ของแบบนี้จะจะมาก็ไปดู
ของหวานหวานนั่นนะ
ของแบบนี้ถ้าจะมาไปดูที่จตุจักรดีกว่า
เมื่อกันไม่อะไร
ส่งโรงแรมแล้วก็ตามอัธยาศัยเนาะ
อ่า
อ่า
อ้าว
เอาไปโน่น
ว่าจะ
ส่งตลาดหรือส่งโรงแรม
เอาส่งส่งส่งตลาดส่งตลาด
ไปส่งตลาด
ไปไปดูไอ้นี่หน่อยไปดูร้านหน่อย
ไปส่งที่ตลาดไปส่งที่ตลาด
ร้านอะไรเอ่ย
ร้านร้านร้านไก่เบตงคุณว่า
ป้าแหยม
ได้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  รู้ว่าร้านอยู่ข้างหน้านี้ไหมอ่ะ
เขาว่าอยู่หน้าไอ้เนี่ยหน้าตลาด
หน้าตลาด
ใช่อยู่ไม่ไม่ถนนเส้นนี้ไม่อยู่ร้านหนึ่ง
แบบ
มันมันดังเหมือนกันนะของสจอะไรไม่รู้สจหรือว่าส
เหรอ
ของสจอ่ะ
ทไม่รู้
เหรอ แล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดตลาดสดเนี่ย
มันจะมันจะปิดปิดแล้วยังอ่ะ
แต่มันจะปิดมันจะปิดแล้วยังเดี๋ยวก็ต้องดู
เออ
นี่เนี่ยข้างไทยประกันชีวิต
เขาบอกปิดสองทุ่ม
อะไรที่ถึงบ้านเราแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยก็มีร้านไก่เบตงอยู่ร้านแต่ว่าเป็นร้านกะนะ
แล้ว
ไวจังวะ
แต่ว่าป่านนี้เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเนี่ย
ปิดแล้ว
แต่ป่านนี้มันจะปิดแล้ว
ปิดเลย
กะมันขายวันละตัวเอง
อ๋อ
ฮะ
แค่วันละ
วันละสองตัวสามตัวแค่นั้นเองหมดก็คือหมด
โอ้ยอย่างนั้นไม่ดังพออ่ะ
ไหนตลาดตลาดอยู่ไหน
ตลาดข้างหน้า
อย่างนั้นดังไม่พออ่ะขายสองตัว
ใช่ใช่ กะบอกขายไม่ได้ผัวเรียก อยู่นานไม่ได้ที่ร้านน่ะ
ทั้งบ้านขายตัวเดียวอ่ะ
นี่เนี่ยมันจะมีร้านอยู่ขวามือนี่นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะชี้ให้เนี่ย
นี่ละมั้งเปิดไฟนี้ว่ะ
เพราะว่าตลาดสดมันก็อยู่ขวามืออ่ะ
อืม
ไปทางท่าเหยินกลับมา
เลี้ยวขวาเนี่ย
อะไรวะแป๊บหอนาฬิกา
ตลาดสดมันเลี้ยวขวา
เนี่ยถึงตลาดแล้ว
ตลาดอยู่ขวามือไฟแดงนี่เลี้ยวขวาก็ถึงตลาดแล้ว นี่ร้านควิกควิกเนี่ยขวามือรถตู้บังอยู่เนี่ย
มันไปเถอะไปเถอะไปให้หน่อย
ใช่ไหม ใช่ร้านไก่ไหม
หรือว่าหรือว่าหรือว่าร้านนี้ มันจะมีร้านอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งร้านตึกเก่าเนี่ย ของสจหรือว่าสทไม่รู้นะ
เขาปิด เย็นก็ปิดแล้วไม่เหรอ
ปิดแล้ว
ที่อยู่เปิดไฟอยู่
มันไม่ขายแล้วป่านนี้
ไม่ขายแล้ว
ฮะ
จะถามว่าแต่ว่าไอ้ชาวบ้านบอกข้างตลาดสดนี่ร้านไหนผมไม่รู้นะ
เปิดนีออนเนี่ย
อืม
เขาบอกให้ไปทางตลาดสดเลยเดี๋ยวเราก็ไปหา
เขาบอกอยู่หน้าตลาดสดเออ
นี่นี่ร้านนี้ข้าวมันไก่เบตงเหมือนกันนี่นี่ขวามือเนี่ยเนี่ย
ปิดยังดูดิ
อ่าแต่ว่ามันมัน
อ๋อเก็บไปแล้ว
มันเปิดเช้าอ่ะ
ปิดแล้ว
เก็บแล้วไม่มีแล้ว
ไม่เอาเลย
มีข้าว มีขนม
นี่ละแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
นี่ตลาดสดอยู่ขวามือนะเฮีย
อ่าใช่ใช่
ตลาดสดอยู่ขวามือนะ
จ้ะ
ที่รถจอดเยอะๆขวามือเนี่ยตลาดสด
แล้วข้าวมันไก่อยู่ไหน
ไหนวะร้านข้าวมันไก่
แต่ที่นี่ข้าวมันไก่ล่ะ
ไม่อยากไปมา
ไหนอะ
อืมเยอะ
นี่ตลาดสดขวามือนะ
เออลองขับเลยแล้วกระบุงกุ้งกี่
เที่ยวไป ไปเช็ดมือ
ไหนอะข้าวมันไก่ไม่มีเลย
อ่า
ไหนวะ
ไม่
ที่มันบอกล่าหน้าหน้านี่หน้าด้านไหนอ่ะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยวให้ดูก่อน
มีอะไรไม่ไรกินข้าว
นี่ไงตลาด
จอดหน่อย
กันพี่
เหรอ อืม
อืม
อะไรไม่จอดอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
นี่ปลาท่องโกขายอยู่ตรงนี้
ไม่มี
เราจอดนี่ไม่ได้
ไม่เห็นมีเลยข้าวมันไก่
เดี๋ยว
ไม่มีครับ
เนี่ยเหรอ
มีไหม
ไม่มี
ด้านเนี้ย
ไม่มีกลับบ้านเรา
ด้านขวามีไหม
เลี้ยวขวาได้ไหมพัน
เดี๋ยวเย็นค่อยมาเดินใหม่
เลี้ยวขวา
ไม่มีเลยเราก็ไปร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปดู
อ่าได้
มันคำว่าหน้าเนี่ยหน้าด้านนี้ก็หน้าด้านนู้นก็หน้า
วนให้หน่อย อ่าไปให้หมดเนี่ยวนให้หมด
เออ
อ่าเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่มีกลับบ้านเราเดี๋ยวเดินมากินผัดไทยข้างซอย
แต่ถ้าเกิดจะเอาที่ร้านใต้เหยินนี่ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้ว
เออ ขัวก็
กลับบ้านเรารักรออยู่
เตา เตา
มาแดงอันนี้ด้วย
ลองดูดิ ครัวเกาะนี่ไม่มีแน่
พ่อไปน้ำนะ
อะไร
ช้าหน่อย
ปิดน้ำพ่อจะ
เอาลองดูลองดูลองดูซ้ายขวา นี่ตลาดสดนะ
จ้า
อ่าฮะ
ขวามือตลาดสดนะ
อืม
ซ้ายมือเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นร้านอะไรอ่ะ
ซ้ายมือข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่เห็นมีเลย
น้ำแข็ง
ไม่มีอ่ะ
นั่นแหละผมมาผมมาแถวนี้มันก็ก็ไม่เคยเห็นนะ
มันเลิกไปแล้วมั้งที่แกบอก
นี่ อ่าเป็นไปได้
เฮ้ย
เลี้ยวกลับได้ไหมตรงไหน
นี่มันมัน
เขาทำงานอยู่โรงพยาบาลแอร์ขายของอยู่หน้าโรงพยาบาลน่าจะรู้นะ
อืม
เออเขาขายของหน้าโรงพยาบาลเบตง
หมูกระทะมี เลี้ยวกลับตรงไหนหนอ
น้องก็เป็นพยาบาล
แล้วตกลงจะไปไหน
โรงพยาบาลเบตง
เลี้ยวกลับนะ
อ่า
ถอยเข้าได้แม่
แล้วจะเอาไงจะกลับโรงแรมก่อน
เข้าโรงแรม
กลับโรงแรม
หรือว่า
หรือยังไงเอ่ย
ก่อนนี่มันจะกี่โมงจะรีบกินไปไหน
สี่โมงครึ่ง อ่างั้นกลับโรงแรมก่อน
เดี๋ยวเราก็เดินลงไปจะไปกินที่อยากกินก็ไปกินร้านนั้นนั่นแหละ
เอาไหลมาซ้ายว่าง
ร้านอะไรนะเย็นๆ
ซ้ายว่าง
ป้าเหยินเหรอ
หน่อย
ซ้ายมาใต้เย็นเดี๋ยวจะผ่านให้
เออต้าอะไร
เดี๋ยวจะผ่านให้ใต้เย็น
ไม่เดี๋ยวไปกินเย็น
อ่าก็ไม่ว่ากันแต่จะได้รู้
เออตั้ง
ๆไปส่งโรงแรมเดี๋ยวเดินมาเอง
โอเค
ยายตาเย็นน่ะ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
ฝนจะตกแล้ว
โอ้ยบาง โอ้ยไม่ใช่
หรือว่าร้านตรงนั้นเนี่ย
นู่นทางนู้นฝน
ข้าวมันไก่ มีอยู่เจ้าหนึ่ง
เอ้ย
นี่ไงอะไรนี่ไง เก็บแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ใกล้ๆโรงแรมนั่น
ไข่ลงเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกให้ มีอยู่เจ้าหนึ่งเห็นพวกรถตู้มาไปกินกัน
ไปก็ได้เยอะ
เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ซ้ายมือ
เมื่อคืนพี่ไม่ได้กินผัดไทยอร่อยป่ะ
อร่อยดีกับดินหน่อยนึง
เนี่ย
อ่ะคุณจาหานี่แหละ
ร้านนี้เนี่ย
อ้าวจริงๆถ้าไม่เชื่อแกเอาดินมาก้อนหนึ่งอ่ะ
อ่ามันมีข้าวมันไก่ด้วย
จะกินผัดไทยอันเนี้ย
แต่ซอยบ้านเราอะ
แต่ป่านนี้มันก็หมดแล้วแหละ
บ้านเราใช่
เห็นรถตู้มากินกันจัง
ใช่ดินกับทรายมั้งใช่ไหม
เลี้ยวผ่านใต้เย็นใช่ไหม ไม่นวดเหรอบัง
เลี้ยวซ้าย เปิดเปิด
น่าจะเป็นร้านนั้นเนี่ยเห็นมีข้าวมันไก่
เอาพันพามา
ไปเลย
ต้องกลางวันเนาะ
จบไม่ต้องพูด
น้องลงมา
เนี่ยต้าเย็น
อ่าใต้เย็นขวามือเนาะ
เนี่ย
อ่า
จ้า
ขวามือเนี่ย
โรงแรมเนี่ยหอนาฬิกาก็ตรงไปเลย
จำได้เมื่อวานก็เดินกันมา
จ้าจ้าจ้า
โอ้นี่
อืมก็เพราะคือเราผ่านไง
เออ
ไปจากโรงแรมมาเนี่ยประมาณสองนาทีเดิน
จ้า
จอดซ้อนได้นะ
แต่ถ้ามีอะไรฉุกเฉินกินกลางได้เลย
จ้า
นี่เซ็งครับโจ๊กเช้า
ติดตามนี่
เนี่ยอยู่นี่เอง
เราจะกินอะไรพันละ
ตรงติดกับท็อปเจริญแว่นท็อปเจริญตามเช้า
บ่ายสาย
ก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
ก็สายกันอะไรเราก็เปิด
กะอันก๋วยเตี๋ยวกะ
เราไป
นี่นี่ นี่ไทยเล็กไทยเล็กก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย เนี่ยจัมโบ้
ชิ้นคนกินเยอะเมื่อวานอ่ะ
เอออ๋อเนี่ยเนี่ย
เออลูกชิ้นเนื้อ
ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวหาที่จอดแล้วก็เดินมา
เฮ้ยข้างๆไปดูเคมาร์กอะซีมาร์ก
<laughs> นี่จอดนี่ก็ได้นี่ถอยหลังอ๋อนี่ข้างหน้านี่ก็ได้
เอาจอดเลย
อ่า
นี่สบายอ่ะโอ้ข้างๆนี่ก็บานแบะเลย
อืมของกินเยอะแยะ
แล้วเราจะจอดไหนรถ
อืม
จอดเนี่ยแล้วเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้แล้วค่อย
ซื้อไปไปอ่านตู้เย็นอีก
อืมนั่นแหละตู้เย็นเต็มตู้เย็นเลยน่ะ
ไปไปจอดที่โรงแรมเมอริน
เจ๊งเลย
ดูท้ายไหม
ไม่ดูเดี๋ยวมันดังตู้มเอง
ไอ้น้องก็ดูอยู่
เฮ้ยชิดเกินไปเปล่าวะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวชิดเกินไป
จะเป่าเลยเนี่ย
ดูดูก็โดนน้องก็ดูท้ายบอกว่าไปไหนแล้ว
ดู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 อยู่
เนี่ยไหว้บรรลุเนาะไม่ต้องลงไป
ต้มแค่ก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหว้บรรลุ
อ๋อ
โอเค
ไอ้นี่มีอะไรอ่ะ
แล้วยกท้ายจะเอาขึ้นหรือเอาลง
thank you my friend
เออพวกเนี้ยว่าแต่เนี่ยมาจาก
จะเละ
เออมันจะเละ
เอาจากกระเป๋า
ไม่นึกว่าเอา
เพราะเดี๋ยวตื่นตีสี่
พี่
ของเยอะ
พี่ไอ้ช็อกโกแลตเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะเละไหม ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
มันจะเละ
ไม่เป็นไรมั้งไม่เละมั้ง
ฮะ
พวกช็อกโกแลตไว้ได้ไง พวกช็อกโกแลตไว้บนรถได้ไหมได้เออได้ไม่เละ
ได้ได้ได้
เออไม่เอาหรอกเดี๋ยว
หรอก
ได้ได้ได้ของฝาก
พรุ่งนี้เช้าตื่น
ไม่ใช่มันไม่เละใช่ไหม
บนรถได้
เออ
เออตื่นไว
ไม่มีเลยอะไรนะ
ของฝากบนรถได้ โทรศัพท์ใครเอ่ย
ใครช้าจัดไว้
เราไม่ใช่โทรศัพท์ เข้าใจว่าโทรศัพท์
อุ้ย ตีสี่ครึ่ง
อาสี่ครึ่งล้อหมุน พรุ่งนี้
ไปเก็บ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ย
ของตั้งบนรถได้ไม่เป็นไรพี่
อะไร โอ้ยเปล่า
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไหน
อ๋อ ลืมหยุดวิดีโอ